ปัญหายาเสพติดเป็นวาระสำคัญของชาติที่ต้องใช้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง รัฐบาลจึงได้จัดทำโครงการประชารัฐร่วมใจสร้างหมู่บ้านชุมชนมั่นคงปลอดภัยยาเสพติดอย่างยั่งยืน โดยให้อำเภอเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ โดยบูรณาการมาตรการทุกด้านกับหน่วยงานผู้ปฏิบัติทุกระดับในสังกัดเพื่อให้เข้าถึงประชาชนในหมู่บ้านชุมชนอย่างแท้จริง และนำไปสู่การแก้ปัญหายาเสพติดให้บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้การสนับสนุนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยดำเนินการเชิงรุกใน สาม มาตรการหลักคือ ปราบปราม ดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ป้องกัน ด้วยการจัดเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่เข้าไปในหมู่บ้านชุมชนเป็นระยะ เพื่อการเข้าใจปัญหาอย่างแท้จริง และลดข้อขัดแย้งในการดำเนินงานระหว่างรัฐกับประชาชน รวมถึงจัดโครงการรณรงค์สร้างชุมชนเข้มแข็ง ปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน และบำบัดรักษาด้วยการประชาคม ค้นหาผู้ติดยาเสพติด นำเข้าสู่กระบวนการรักษาพร้อมส่งเสริมอาชีพ พัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้ผู้ผ่านการบำบัดและครอบครัว เพื่อไม่ให้พวกเขาหวนกลับเข้าสู่วงการยาเสพติดได้อีก
ครับสำหรับ สถานการณ์ปัญหาเรื่องยาเสพติดในพื้นที่อำเภอปากพะยูนเนี่ยครับ แต่ก่อนก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างหนักใจนะครับ เพราะว่าปัญหาปัญหานี้ถือว่าเป็นปัญหารุนแรงนะครับ การแพร่ระบาดนี่ มีทุกหมู่บ้าน เราก็มีแนวทางการปฏิบัติในการป้องกันแก้ไขเนี่ยนะครับ โดยยึดหลัก ประชารัฐซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของ รัฐบาลนี้นะครับ เป็นแนวทางในการปฏิบัติ นะครับ ก็คือบูรณาการทุกภาคส่วนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ได้ช่วยเหลือกันอย่าง เข้มแข็ง นะครับจนกระทั่งว่าปัญหานี้ในหลายหมู่บ้านได้ลดระดับลงนะครับ มาถึงปีนี้เนี่ยนะครับ มี หมู่บ้านที่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างรุนแรงเนี่ยก็เหลือสองหมู่บ้านนะครับ จากหมู่บ้านทั้งหมด หกสิบห้า หมู่บ้าน อันนี้แหละครับถือว่าถือว่าเป็นเป็นพลังในการที่เราจะขับเคลื่อน ในเรื่องของการแก้ปัญหานี้ ให้บรรลุ ตามวัตถุประสงค์
โครงการครัวเรือนสีขาวปลอดยาเสพติด เป็นหนึ่งในโครงการที่อำเภอปากพะยูน จังหวัดพัทลุง นำมาใช้เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน โดยปัจจุบันมีครอบครัวที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นครัวเรือนสีขาวแล้วจำนวน ห้าสิบสาม ครัวเรือน จากจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในอำเภอปากพะยูน สองร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน
จริงๆแล้วในเรื่องของโครงการ ประชารัฐร่วมใจ หมู่บ้านของเราเคยเคยเราเคยดำเนินการในเรื่องของ โครงการ หมู่บ้านที่มีปัญหายาเสพติดอย่างรุนแรง แล้วก็ด้วยความร่วมด้วยช่วยกันของพี่น้องในประชาชนในหมู่บ้าน ก็แก้ไขมาได้ในระดับหนึ่ง เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ถ้าหากว่าทุกภาคส่วน ไม่ร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขเนี่ยคิดว่าปัญหายาเสพติดแก้ได้ ถ้าเรามีความตั้งใจแต่ต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องนะครับที่สำคัญที่สุดความสมัครสมานสามัคคีปรองดองกลมเกลียว ของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเป็นหลัก ก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนี่เป็นนิมิตหมายที่ดีของของหมู่บ้านบางขวนนะครับที่พี่น้องประชาชนและก็ หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนได้ลงมาดูแลช่วยเหลืออย่างจริงจังนะครับ
เป็นบ้านสีขาวเป็นพื้นที่สีขาวที่สะอาดและปลอดภัยยาเสพติดค่ะ ก็มีความภูมิใจอะค่ะที่มีส่วนร่วมรณรงค์ในเรื่องนี้ค่ะ
ยาเสพติดเป็นเป็นตัวอันตรายมากค่ะ ที่เท่าที่ดิฉันเห็นมาตอนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ อันตรายมากคือจะทำให้ลูกหลานที่เสพเข้าไป จะในส่วนสมองเขาจะไม่รับรู้อะค่ะ เรื่องภายนอกเรื่องอะไรคือเขาจะรับรู้เรื่องในกลุ่มของเขาเองหมดเลยอะค่ะ ดิฉันว่าถ้าจะให้หลีกเลี่ยงก็หลีกเลี่ยงซะให้เลิกซะ เพราะตอนนี้ที่หมู่บ้านของดิฉันก็จะมีโครงการประชารัฐเข้ามาช่วยเข้ามาให้ความ ช่วยเหลือทุกอย่างอบรม แล้วก็มีเข้าค่ายบำบัดก็มีให้คำปรึกษาก็มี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 หลายหลายเรื่องอะค่ะที่เข้ามาตอนนี้ทำให้หมู่บ้านของดิฉันเนี่ยก็จะรู้สึกว่าคือดีขึ้นจากที่ ยาเสพติดเยอะจนเบาบางเกือบจะเกือบจะนะคะคือเกือบจะหมดเลยละค่ะ
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย